สวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับปี 2025 นี้ช่วง 2 เดือนแรกของปี มีเกมน่าเล่นเยอะมากจริงๆ จนกระเป๋าตังค์หลายๆคนถึงกับต้องกรีดร้องออกมา รวมถึงผมด้วยเช่นกัน เอาละในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปรับชมกับ 10 เกมน่าสนใจ ในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์กัน เอาละมาดูกันว่าจะมีเกมไหนบ้างที่เพื่อนๆสนใจ หรือเฝ้ารอจะเล่นกันบ้าง อย่าให้เสียเวลาเริ่มที่เกมแรกกันเลยดีกว่า เริ่มที่เกมแรกก่อนเลย Dynasty Warriors Origins เกมตำนานสามก๊กมุโซ 1 ลุม 1,000 ภาคใหม่ พัฒนาโดย Koei Tecmo และ Omega Force ในเกมภาคก่อนๆ เราจะได้รับบทเป็นตัวละครในประวัติศาสตร์ที่เลือกได้ แต่ในภาคนี้เราจะได้รับบทเป็นจอมยุทธไร้นาม ที่สามารถใช้อาวุธได้หลากหลาย ได้มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาสมัยสามก๊ก โดยเรื่องราวเกี่ยวกับการเข้าร่วมสงครามต่างๆ เมื่อแผ่นดินจีนแตกออกเป็น 3 ฝ่าย พร้อมการถ่ายทอดประสบการณ์สู้รบและสมรภูมิในแดนมังกรยุคโบราณที่กว้างใหญ่ สวยงาม สมจริง ผสมผสานการใช้ท่าไม้ตายสุดทรงพลังแบบ 1 ลุมพันที่เป็น signature ของเกมนี้ โดย Dynasty Warriors Origins กำหนดวางจำหน่ายวันที่ 17 มกราคม ปี 2025 บน PS5 Xbox Series XS และก็ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ราคาเริ่มต้น 2,100 บาท เกมต่อไปเกมที่เพื่อนๆหลายคนและผมรอคอย Marvel Spider-Man 2 เกม Open World Super Hero Action ผจญภัย ผลงานของ Insomniac Games วางจำหน่ายวันที่ 30 มกราคม 2025 บน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam และ Epic Games Store วันที่ 31 ในส่วนของเนื้อเรื่องของเกมนี้ เพื่อนๆคงจะรู้กันหมดแล้วแหละมั้ง ผมไม่เล่าละไปเกมต่อไปดีกว่า เกมที่ 3 Sniper Elite Resistance เกม Action Adventure มุมมองบุคคลที่ 3 พัฒนาโดย Rebellion Sniper Elite Resistance ดำเนินเรื่องราวคู่ขนานไปพร้อมกับ Sniper Elite 5 ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Henry Hawker สายลับแห่งหน่วยพิเศษ Special Operations Executive ผู้โผล่มารับบทนำในซีรีส์นี้เป็นครั้งแรก ซึ่งหลังจากได้ยินข่าวเกี่ยวกับการพัฒนาอาวุธลับที่น่ากลัวจนอาจจะทำให้พวกนาซีชนะศึกสงคราม เขาจึงอาสาที่จะหยุดยั้งมันด้วยตัวเอง โดย Sniper Elite Resistance กำหนดวางจำหน่ายวันที่ 30 มกราคม 2025 บน PS5 PS4 Xbox Series X S Xbox One และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Epic Games Store ราคาเริ่มต้น 809 บาท และ Steam วันที่ 31 ราคาเริ่มต้น 899 บาท และสำหรับใครที่สมัครสมาชิก Xbox Game Pass รอเล่น Day 1 ได้เลย การกลับมาอีกครั้งกับเกมอัศวินที่มีเรื่องราวน่าสนใจและสมจริง Kingdom Come Deliverance 2 เกม Open World Action RPG ผลงานของ Warhorse Studio Kingdom Come 2 จะพาผู้เล่นย้อนเวลากลับไปสัมผัสสงครามกลางเมือง ณ อาณาจักรโบฮีเมียน ในช่วงยุคศตวรรษที่ 15 ผ่านมุมมองเฮนรี่ หนุ่มนักตีดาบผู้ทำสิ่งที่ไม่ธรรมดา เพราะเส้นทางไปสู่ตำแหน่งพระราชาของเขานั้น เต็มไปด้วยเรื่องราวการชำระแค้น ความรัก และการทรยศหักหลัง โดย Kingdom Come Deliverance 2 กำหนดวางจำหน่ายวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2025 บน PS5 Xbox Series X S และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Epic Games Store และ Steam วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2025 ราคาเริ่มต้น 1,424 นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่จะทำให้คุณลืมฟ้าลืมดินกันไปเลย เกมที่จะดึงคุณให้ตกอยู่ในห้วงเวลาที่แสนจะมีความสุข Sid Meier's Civilization 7 สุดยอดเกมวางแผน Turn Based ที่จะให้คุณสำรวจสร้างอารยธรรม พัฒนาเทคโนโลยีทำสงคราม แผนที่ใช้ช่องตารางแบบหกเหลี่ยมเหมือนเดิม ยกระดับกราฟิกให้สวยงาม อลังการขึ้น และได้ดาราดังจาก Game of Thrones และ Star Wars อย่างคุณเกวนโดลินคริสตี้มาเป็นผู้บรรยายเหตุการณ์ในเกมด้วย โดย Sid Meier's Civilization 7 วางจำหน่ายวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2025 บน Nintendo Switch PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X S และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam และ Epic Games Store ราคาเริ่มต้น 1,790 บาท และนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆ ในปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถูกจับตามองไม่ต่างจาก GTA 6 เลย เกมที่จะชี้ชะตาว่า Ubisoft จะอยู่หรือจะไป ขอเชิญทุกท่านพบกับ Assassin's Creed Shadows เกม Open World Action RPG ผลงานจากค่ายเกมที่เรารัก Ubisoft Assassin's Creed Shadows จะให้ผู้เล่นได้สัมผัสประสบการณ์เรื่องราวแอคชั่นผจญภัย อิงประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ในยุคศักดินาของญี่ปุ่น ผู้เล่นสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเล่นเป็นนินจาสาวนาโอเอะหรือซามูไรอย่างยาสึเกะก็ได้ พร้อมสำรวจโลกที่กว้างใหญ่และสวยงามในช่วงเวลาแห่งความโกลาหล และสลับตัวละครไปมาได้อย่างแนบเนียน โดยนาโอเอะจะมีความคล่องแคล่วและใช้เสียงกับสภาพแวดล้อมเพื่อเอาตัวรอดได้ หลอกล่อทหารด้วยมีดสั้นคุไน จูริเคน และระเบิดควัน แทรกซึมเข้าฐานของศัตรู โดยใช้ตะขอเกี่ยวและทักษะปากั่ว จากนั้นก็ลอบสังหารเป้าหมายด้วย Hidden Blade ต่อไปยาสุเกะ ซามูไรระดับตำนานขวัญใจ ใครก็ไม่รู้ ที่ให้คุณได้โจมตีคู่ต่อสู้ด้วยความแม่นยำและพละกำลังอันดุดันไม่เกรงใจใคร มาใช้ทักษะการต่อสู้ของเขาเพื่อโจมตี ป้องกัน ปัดป้อง และกำจัดศัตรู บรรลุศาสตร์แห่งอาวุธอันมากมายที่มีให้ใช้งาน ทั้งดาบคาตานะ กระบองคานาโบ ธนู ง้าวนางินาตะ และอีกมากมาย เพื่อปลดปล่อยญี่ปุ่นจากผู้ที่กดขี่และครอบงำ โดย Assassin's Creed Shadows จะมาให้ทุกคนได้เล่นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2025 บน Mac PS5 Xbox Series X S และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam Epic Games Store และ Ubisoft Connect Avowed เกม Action RPG มุมมองบุคคลที่ 1 พัฒนาโดย Obsidian Entertainment โดยฉากของเกมอยู่ในโลกแห่ง Eola ซึ่งเปิดตัวให้ผู้เล่นรู้จักเป็นครั้งแรกในแฟรนไชส์ Pillars of Eternity คุณรับบทเป็นทูตของเอเดีย ในดินแดนอันห่างไกล ที่ถูกส่งมาสืบสวนข่าวลือเรื่องโรคระบาดที่แพร่ระบาดไปทั่ว Living Land เกาะที่เต็มไปด้วยปริศนาและความลึกลับ อันตรายและการเสี่ยงภัย ตลอดจนทางเลือกและผลลัพธ์มากมาย รวมถึงผืนป่าที่ยังไม่เคยมีใครพิชิตได้ คุณค้นพบความเกี่ยวข้องที่ตัวเองมีกับ Living Land และความลึกลับแต่ครั้งโบราณกาลที่อาจทำลายทุกสิ่ง คุณจะพิทักษ์เขตแดนที่ลึกลับแห่งนี้ และจิตวิญญาณของคุณจากกองกำลังที่ขู่ว่าจะฉีกทำลายสิ่งเหล่านี้ให้ย่อยยับได้หรือไม่ ในเกมนี้มีอาวุธหลากหลาย ทั้งดาบ ปืน เวทมนต์ มีอิสระทางเลือกในการต่อสู้มากมาย โดย Avowed จะมาให้เล่นวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2025 บน Xbox Series X S และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam และ Battle.net ราคาเริ่มต้น 2,478 บาท ผลงานล่าสุดจากผู้สร้าง Life is Strange กับเรื่องราวของก๊วนสาวเพื่อนสนิทที่ชีวิตของพวกเธอนั้นต้องพลิกผันไปตลอดกาลจากเหตุการณ์หน้าร้อนในวันวาน Lost Records Bloom and Rage เกมแนวผจญภัย ผสมผสานการเลือกตอบคำถาม ที่จะพาผู้เล่นย้อนเวลากลับไปสู่ยุค 1990 ที่กลุ่มเด็กสาว 4 คนได้ตัดสินใจตั้งวงพังร็อกของตัวเอง และสร้างความสัมพันธ์ด้วยกันกลมเกลียว เหล่าสมาชิกเพื่อนสาวทั้ง 4 นำโดยสวอน สาว introvert นักถ่ายวิดีโอ ตัวละครหลักของผู้เล่น นอร่า สาวหัวกบฏจอมแหกคอกพลังล้นเหลือ ออทัมสาวผิวสี ผู้นำกลุ่มสุดรอบคอบ และแคท สาวน้อยมุ่งมั่นพลังใจเด็ดเดี่ยว แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ประหลาดอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ และมันได้เปลี่ยนชีวิตของพวกเธอตลอดไป โดย Lost Records Bloom and Rage จะเปิดให้เล่นตอนแรกวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2025 และตอนที่ 2 วันที่ 18 มีนาคม 2025 บน PS5 Xbox Series XS และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii เกม Action Adventure RPG ภาค Spin-off มาจากภาค 8 Infinite Wealth Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii ตัวเอกของภาคนี้คือโกโร มาจิมะ คาแรคเตอร์หนุ่มยากุซ่าตาเดียว มีผ้าคาดตาที่เคยปรากฏตัวในภาคก่อนๆหลายภาค คราวนี้เขาตกน้ำและลอยมาติดเกาะในแถบฮาวาย โดยจำไม่ได้ว่าตัวเองคือใคร และบังเอิญต้องไปพัวพันกับโจรสลัดที่ใช้เกาะย่านนั้นเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรรม เขาจึงต้องต่อสู้กับโจรสลัดด้วยการกลายเป็นกัปตันเรือโจรสลัดซะเอง โดย Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii จะเปิดให้เล่นวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2025 บน PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X S และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ราคาเริ่มต้น 1,440 บาท กลับมาอีกครั้งสำหรับเกมล่าแย้ที่จะทำให้ผู้เล่นหลายคนติดงอมแงมไปอีกยาวหลายเดือนหลายปี ขอเชิญให้ทุกท่านพบกับ Monster Hunter Wilds เกม Open World Action RPG จาก Capcom การออกล่ามอนสเตอร์ในโลกกว้างที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันสวยงามและอันตราย โดยเราจะได้รับบทเป็นนักล่าที่ต้องออกสำรวจพื้นที่ต่างๆ ตามล่ามอนสเตอร์ที่โหดร้าย เก็บรวบรวมทรัพยากร และสร้างอาวุธชุดเกราะเพื่อรับมือกับมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และเกมนี้ยังมีอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือการทำอาหารและกินข้าวก่อนที่จะออกผจญภัย บอกตรงๆว่าผมคาดหวังกับฉากกินข้าวมากๆ โดย Monster Hunter Wilds จะมาให้เล่นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2025 บน PS5 Xbox Series X S และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ราคาเริ่มต้น 1,990 บาท แล้วก็ยังมีอีกหลายเกมที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ และเพื่อนๆมีเกมไหนบ้างที่ตรงใจเหมือนกับผม หรือไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ ก็สามารถมาบอกกันได้ว่าเกมที่เพื่อนๆเฝ้ารอคือเกมอะไร เอาละท้ายนี้ผมให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเฟิร์สซูพรีมขอตัวไปพักก่อน สวัสดีครับ